ผสมวัว 3 เดือนคลอดลูกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผม ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ ผมผสมวัวตัวนี้ด้วยเจ้าพอนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองครับท่านผู้ชม 3 เดือนครับ วันนี้วันที่ 24 ตุลาคมนะครับ 3 เดือนนะครับท่านผู้ชมวัวตัวนี้คลอดลูกมาแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเชื่อผมไหมล่ะครับ ผม ผสมจริงๆครับท่านผู้ชมผมยืนยันเองได้ แล้วก็ผมขายวัวตัวนี้ให้กับ ลุงยูนนะครับ ในราคา 39,000 บาทครับท่านผู้ชม แม่มันเป็นไปได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม จริงๆแล้ววัวตัวเนี้ย ผมซื้อ จากพ่อค้าอีกคนนึงนะครับเขาบอกว่าท้องประมาณ 6 เดือนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าท้อง 6 เดือนเนี่ยแล้วมาอยู่กับผมได้ประมาณสัก 2 เดือนหรือเดือน 2 เดือนนี่แหละครับ ปรากฏว่ามัน เป็นสัดครับท่านผู้ชมโอ้โหมีน้ำเมือกไหลเยิ้มนะครับ แล้วก็ไล่ปีนกับวัวตัวอื่นอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง เอาวันรุ่งขึ้นผมก็เลยนำเจ้าพอครับมาผสมด้วยการผสมจริงนะครับ มันก็ให้เจ้าพอเนี่ยนะครับขึ้นทับเหมือนกันครับท่านผู้ชม ผมก็เลยแปลกใจมาก โอ้ยตอนเช้ามาลุงเขาโทรมาบอกว่า วัวที่ผมขายให้ลุงยูนน่ะคลอดลูกมาแล้วว่าอย่างนั้น โอ้โหผมก็เลยขับรถไปดูครับท่านผู้ชม ไม่เชื่อก็น่าเชื่อเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยวัวมันท้องแล้วเนี่ย แล้วก็น้ำเมือกที่มันไหลออกมาเนี่ยมันเป็นน้ำเมือกคล้ายๆกับน้ำเมือก มันก็ยังเป็นสีใสๆขุ่นๆนะฮะ หลายคนก็บอกว่ามันคือน้ำเมือก ที่เป็นวัวเป็นสัดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันก็ไล่ปีนป่ายตัวอื่น รวมถึงยอมให้ตัวผู้เนี่ยขึ้นผสมขึ้นทับมันเองเนี่ยเราก็คิดว่ามันเป็นสัดนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเจ้าพอก็ขึ้นทับขึ้นผสมมันได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ให้ทับให้ผสมโดยที่เราไม่ได้บังคับหรือขืนใจมันแต่อย่างใดนะครับ ท้ายที่สุดมาเอ้ามันคลอดลูกออกมาสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหลังเราต้องตรวจต้องล้วงนะต้องอัลตราซาวด์ดูก่อนนะครับ ดีนะมันไม่แท้งนะครับท่านผู้ชมใช่ไหมครับ แต่ก็เป็นโชคดีของลุงยูนเข้าไปนะครับ ที่ได้วัวสวยๆไว้เชยชมในราคา 39,000 บาทสำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชมครับ